ขอบคุณที่ได้ตื่นมารู้ในทุกๆวัน ตื่นมามีความสุข รู้สึกดีและรู้สึกถึงการได้รับในทุกวัน ทันทีที่เรารู้สึกตัว ให้ดำรงไว้ซึ่งตัวตนพระเจ้า ตัวตนแห่งความรัก มองเห็นแต่ความรัก สิ่งที่จะขอบคุณ สิ่งดีๆรอบตัว คิด พูด ทำ แต่ดี แต่บวก อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า แม้ภายนอกจะยังต้องเจอสิ่งใด ยังต้องดำเนินชีวิตไป แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เมื่อภายในเราเปลี่ยน แม้ภายนอกจะยังเหมือนเดิม ผู้คน สิ่งแวดล้อม เรื่องราว เหตุการณ์ยังคงเป็นไปเช่นเดิม แต่เป็นสภาวะจิตที่เปลี่ยน ไม่ต้านผลัก ไม่ตัดสิน ยอมรับ เข้าใจ เข้าใจตัวเอง เข้าใจโลก เข้าใจความเป็นไป เข้าใจในทุกสรรพสิ่ง จิตเรายกระดับ สู่ความรัก ความว่าง ความเป็นหนึ่งเดียว ความไม่มีอะไรกับอะไร ไม่เป็นอะไรกับอะไร วาง ว่าง โล่ง โปร่ง เบา ดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยตัวตนเดิมแท้ ดำรงอยู่ในสภาวะจิตเดิมแท้ ผ่องใส บริสุทธิ์ ประภัสสร ตัวอยู่มิติสาม จิตยกเหนือสู่มิติที่สูงกว่า ฉันรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข จิตวิญญาณที่รักของฉัน จากพี่พร Who am I?